พวกเรา เหล่าวัดท้ายหาด กองเก่งกาจการศึกษานาชชัน มีวินัยเรียนดีนาฏศิลป์เด่นเป็นประจักษ์ความยิ่งนักสถาบันเราชาววัดท้ายหาด
ดีค่ะ ดิฉันนางพัฒนา ณ พัทลุง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสง ในนามของคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสง ขอขอบพระคุณมูลนิธิยังมีเราที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ของโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสง โดยการได้มอบหัวโขนให้เพื่อไว้ใช้ในการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การแสดงโขนของโรงเรียนวัดท้ายหาดพลอยเจเสง
ขอบพระคุณค่ะ